เที่ยวโว้ย มันคงคิดไปว่าไอ้โดรนเนี่ยเป็นแมงอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะเข้าไปทำร้ายมันแน่เลยแล้วเสียงมันก็อี้หนวกหูมากสำหรับช้างนะครับซึ่งควาญช้างแต่ละคนก็ต่างร้องตะโกนให้ผมรีบปิดเครื่องโดรนซึ่งตอนนั้นผมก็ทำอะไรไม่ถูกเลยผมก็จำแทบจะไม่ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ผมรู้สึกว่าผมยืนตัวเกร็งๆแล้วก็บังคับโดรนให้บินไปไกลๆให้มันพ้นจากสายตาของช้างแล้วก็ให้ทำให้เสียงของโดรนมันเงียบลงนะครับแล้วก็ค่อยๆเอาโดรนไปลงจากที่อื่นนะครับซึ่งก็โชคดีนะครับตอนนั้นที่ช้างทุกตัวมีควาญช้างดูแลอยู่ไม่อย่างนั้นช้างคงวิ่งหนีหรือไม่ก็วิ่งเข้ามาทำร้ายผมแน่ๆซึ่งแน่นอนครับว่าตอนนั้นชื่อเสียงผมดังกระฉ่อนทั่วปางช้างในไม่กี่นาทีจริงๆมันน่าอายมากคือผมไปถ่ายงานอยู่ที่ปางช้างนะครับสัก 2-3 วันนี่แหละครับด้วยความที่ก็ต้องไปติดต่อกับเจ้าหน้าที่พนักงานต่างๆซึ่งพอผมไปติดต่อที่ไหนอะไรยังไงในศูนย์อนุรักษ์ช้างนะครับทุกคนก็ต่างซุบซิบนินทาได้ยินแว่วๆมาว่าอ๋อคนที่บินโดรนใช่ไหมอะไรประมาณนี้นะครับเอาล่ะจะถือว่าเป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นและก็ไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องขอยอมรับว่ารู้เท่าไม่ถึงการจริงๆเพราะว่าผม ไม่ใช่ว่าไม่เคยบินกับช้างมาก่อนตอนนั้นผมก็บินมาแล้วซึ่งผมก็ทำให้ผมคิดไปว่ามันสามารถบินได้แต่จริงๆผมมารู้ภายหลังนะครับว่าไอ้การที่ผมบินได้ตอนที่ช้างกำลังโชว์อยู่นั้นน่ะเนื่องจากควาญช้างทุกคนรู้แล้วว่าผมจะบินโดรนควาญช้างทุกคนก็เลยแบบอยู่กับช้างแล้วก็ควบคุมช้างเมื่อผมบินโดรนช้างก็จะไม่ตกใจเนื่องจากเขาก็จะเหมือนกับว่าบอกช้างไว้ก่อนอะไรประมาณนี้ครับซึ่งผมก็โอ้นี่เหมือนผมเฉียดตายมาเลยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นโชคดีและก็ถือว่าเป็นบทเรียนที่สำคัญของผมด้วยแล้วกันนะครับเอาละครับไปฟังควาญช้างกันต่อเลยดีกว่าว่าถ้าจะเข้าใกล้ช้างจะต้องทำยังไงหรือว่าจะต้องบินโดรนเหมือนผมเนี่ยจะต้องทำอะไรยังไงครับก็ไปฟังควาญช้างต่อเลยดีกว่าครับ
คือวิธีการสังเกตช้าง อันแรกคือสมมติว่านะฮะเราเป็นชาวบ้านเข้ามาเราอยากจะไปสัมผัสกับช้างเชือกนี้เส้นเชือกนี้นะฮะเราต้อง ควานก่อน ต้องไปปรึกษาควานผมอยากไปถามควานไปคุยกับควานผมอยากเข้าไปถ่ายรูปเข้าไปจับงวงจับงาเขานะฮะ แต่เราต้องบอกควานนะฮะเพราะฉะนั้นควานช้างกับช้างคือเขาจะผูกพันกันมาตั้งแต่อายุ3 ขวบขึ้นไป นะครับเพราะ เราจะแยกฝึกลูกช้างตั้งแต่อายุ3 ขวบในเมื่อเราแยกช้างแม่ไปทำงานหรือ ไปพักผ่อนในป่า นะไปเลี้ยงไปอะไร ลูกช้างก็จะต้องเข้าโรงเรียน เพราะฉะนั้นช้างกับควานจะผูกพันกันมากเลย นะเราจะคนอื่นๆเข้ามาเราจะต้องแนะนำว่าต้องไปหาควานก่อนขออนุญาตจากควานก่อนว่าเราจะต้องไปถ่ายรูปจะไปจับงวงแตะงากอดงาอะไรก็แล้วแต่ ต้องฟังควานฮะ เราจะควานก็จะแนะนำว่าช้างผม ตัวเนี้ยนิสัยเป็นแบบนี้แบบนี้ ไม่สมควรจะเข้าด้านซ้ายหรือด้านขวาไม่สมควรจะเข้าด้านหลังเขาจะแนะนำบอกเอง ปกติช้างจะต้อง ห้ามเข้าด้านหลังนะครับควานจะต้องบอก หรือด้านซ้าย นะฮะ ควาน แน่นอนที่สุดคือควานช้างจะต้องรู้ว่านิสัยของช้างของเราเองเขาชอบ เข้าซ้ายหรือเข้าขวาปกติเราจะเข้าด้านขวา ด้านข้างด้านขวาไม่ให้เข้าไปจู่ๆเข้าไปด้านหน้าไม่ได้ฮะเพราะช้างเนี่ยเราจะต้องเป็นควานช้างจะต้องเป็นคนที่สร้างสังเกตเช่น เขาจะบอกเลยว่า1ต้องมองหู2ดูที่ตา3ดู4ขาจะขยับนะฮะอันนี้คือควานทุกคนจะต้องรู้ มองตามองหูเพราะอะไรช้างเวลาเขาไม่พอใจหรือ เขาไม่ชอบเขาจะกางหูนะ ไม่ยอม พับหูนะ ไม่ยอมเลยคือเขาไม่มั่นใจฮะ คือเขา ช้างเป็นสัตว์ที่ระแวง ขี้ระแวงนะถ้าไม่ใช่ควานเขาจะไม่ยอมให้เขาเข้าใกล้ นะถ้าเราสั่งความจริงเรารู้จากคำสั่งเส้นยาซกหาวอะไรพวกนี้เราสั่งได้แต่เขาไม่ยอมฟัง เพราะไม่ใช่ควานเขา สังเกตง่ายๆคือช้างกับควานเนี่ย หนึ่งเขาจะจำเสียงสองคือกลิ่น สังเกตดูช้างเวลาควานเข้าไปหาเขาจะสูงงวงขึ้นมา เพื่อสุดกลิ่นดมว่านี่ใช่ควานเราหรือไม่สองเสียง ควานทุกคนเข้าไปหาช้างของตัวเองไม่ว่าจะอยู่ในป่าหรืออยู่ที่บ้านนะ คือเราจะต้องส่งเสียงก่อนเช่น ซึ่งเนี้ยซื่อภายปฐมสมภพนะฮะเราจะต้องเรียกละปฐมสมภพ เขาจะเริ่มฟังละ ปฐมสมภพวันนี้เป็นไง หลับดีไหมสบายไหมยากพอไหมเราก็ว่าไปตามภาษาของควานนะเพื่อจะให้ควานกับช้างสื่อกันได้ว่านี่คือควานเรานะ
คำถามสุดท้ายนะฮะ
ครับ
อยากให้ทั้งคนไทยหรือว่าคนต่างประเทศหรือคนทั่วไปร่วมช่วยกันอนุรักษ์ช้างกับออปยังไงบ้างครับ
อันนี้นะครับข้อนี้ทำไม จะทำอย่างไรให้คนไทยก่อนนะครับเนาะ รักช้าง แน่นอนคือคนไทยของเราเนี่ยทุกคนจะรู้หมดเลยว่า ช้างคือสัญลักษณ์ของ ชาติใช่ไหมของประเทศไทยเรา ทุกคนก็จะมีรักช้างเหมือนกัน เนาะเหมือนกันแต่จะทำอย่างไรให้คนต่างชาติเข้ามาเพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่เราอนุรักษ์ไว้เนี่ยเพราะแบบนี้นะคือหนึ่งเราจะทำยังไงเราฝึกลูกช้างหรือฝึกช้างเราจะทำยังไงให้เขามีความน่ารัก นะฮะ ในเมื่อเราฝึกให้มีความน่ารักได้ก็สามารถดึงดูดของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาร่วมอนุรักษ์กับเราได้ เช่นเวลาเขามาดูการแสดงของเรา เราไม่ทารุณกรรมสัตว์เราไม่มีการทุบตีช้าง เขาก็พอใจละเพราะ ช้างเป็นสัตว์ที่น่ารักเขาบอกว่าช้างเป็นสัตว์ที่น่ารัก เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูแลตอนนี้ก่อนว่า เราจะต้องในฐานะที่ผมเป็นหัวหน้าหน่วยช้างเนี่ยผมจะต้องกำกับดูแลควานว่า ถ้าหาก ไม่จำเป็นอย่าทำลายช้างอย่าทุบช้างอย่าตีช้าง โดยเฉพาะ ต่อหน้าแขกนะฮะ เพราะบางคนไม่เข้าใจว่าบางครั้งเราทำโทษ ด้วยเหตุด้วยผลว่าวันนี้สมควรเราทำแบบนี้แต่นักท่องเที่ยวไม่เข้าใจว่าเราตีช้างทุบช้างอาจจะเป็นการทรมานกันหรือไม่จะเป็นการทารุณกรรมหรือไม่แต่ความจริงไม่ใช่ฮะ เหมือนกับเด็กๆเวลาซุกซนมากดื้อมากเราก็จำเป็นต้องตีเพื่อสั่งสอนแต่เขาไม่เข้าใจแต่เราจะพยายามอยู่ฮะเหมือนกับตอนนี้ ผมทั้งที่เป็นทั้งหัวหน้าหน่วยช้างและเป็น หมอช้างด้วย นะหมอช้างคือหมอที่ฝึกลูกช้างนะ คือเมื่อก่อนเราฝึกลูกช้างแต่ละเชือกแต่ละตัวต้องใช้คนตั้งแต่ 20-30 คนเพื่อ จะเอาช้างมาฝึกนะสุดกระซากลากดึงเข้าคอกสำหรับฝึกลูกช้างนะเคยเห็นเนาะ แต่ตอนนี้เราฝึกช้าง ในเชิงบวกละ เราจะไม่ใช้คนตั้งเยอะแยะแล้วเราจะไว้เฉพาะครูฝึกเส้น4 คน 5 คน เราจะต้องเตรียมการก่อนว่า <coughs> วันนี้เราจะฝึกลูกช้างเชือกนี้ เราจะต้องเอาไปเตรียมก่อนเราจะไปฝึกให้รู้จักโรงเรียนของเขาก่อนว่า อันนี้คือโรงเรียนเขาเราจะทำยังไงให้เขาเข้ามา รักโรงเรียนเขา เราจะทำอย่างไรว่าเขาจะต้องมาอยู่ในนี้เพื่อ จะเข้าโรงเรียนเพราะฉะนั้นเราเตรียมแล้วเราได้ฝึกแล้วตอนนี้เราใช้คนแค่4 คน 5 คน แยกลูกช้างมาฝึกนะเมื่อก่อนเราใช้คน30 20 30 คนนะฮะ คือย้อนถึงเรื่องการฝึกลูกช้างอีกทีหนึ่งนะครับก็คือ การฝึกลูกช้าง สมัยโบราณกับสมัยเนี้ยเรามีความแตก ต่างกันมากเลย คือเมื่อก่อนเราฝึกช้างเพื่อทำงานในป่าเลยจะไม่มีความน่ารักนะฮะตอนนั้นฝึกอย่างเดียวขอให้ทำงานได้แต่ณตอนนี้ณปัจจุบันนี้เราฝึก เพื่ออนุรักษ์นะฮะเราฝึกไว้เพื่อให้รู้จักคำสั่งของควาญเบื้องต้นและก็ฝึกความสามารถของพิเศษของช้างนะเช่นวาดภาพเมื่อก่อนช้างวาดภาพได้ไหมไม่ได้เลย เนาะถ้าหากเขาวาดภาพช้างเชือกหนึ่งสามารถวาดภาพได้เขาก็จะแสดงความน่ารักออกมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติโอ้ยช้างเชือกนี้สลัดอย่างน่ารักก็ไปวาดภาพเองก็ได้สวยด้วยเนาะสอง ความสามารถพิเศษของช้างเส้นใส่หมวกให้ควาน ก็อันนี้คือความน่ารักของช้างอีกอย่างหนึ่งสามคือเส้นเล่นอังกะลุงอะไรก็ได้หลายๆอย่าง เล่นเกมกับ นักศึกษาหรือแขกต่างบ้านต่างเมืองก็ยังได้อันนี้ เราในเมื่อเราฝึกแบบนี้ฝึกไปในเชิงบวกเราไม่ได้บังคับขู่เข็นเขาเรา การฝึกช้างเมื่อก่อนเราใช้ อีกอย่างหนึ่งณตอนนี้เราฝึกช้างด้วยอาหารนะ แทนตะขอเลยเมื่อก่อนเราใช้ตะขอฝึกช้างแต่ตอนนี้ณปัจจุบันนี้เราใช้อาหารฝึก ถ้าหากว่าเขาทำตามเช่นเราสั่งยาเขาไม่ทำละ เราก็ให้อาหารเช่น เขาจะไปหยิบสิ่งของเราก็ยา ถ้าเขายังดันจะปล่อยเราไม่ให้อาหาร นะฮะคือเขาไม่ได้อดละไม่ได้อาหารในเมื่อเราบอกว่ายาเขาหยุดปั๊บ เราส่งอาหารให้เขาเพราะฉะนั้นจะสร้างความผูกพันและ ซึกผูกพันเขาและก็มีความรักซึ่งกันและกันนะเพราะฉะนั้นคนนักท่องเที่ยวที่มาเขาเห็นว่าช้างมันน่ารักดีก็อยากจะอนุรักษ์เหมือนกันถ้าอย่าไปทุบอย่าไปตีนะเขาก็บอกอยู่เสมอเลย เพราะว่าช้างของเราณตอนนี้เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองเหลือน้อยเต็มทีละเพราะฉะนั้นเราสมควรจะอนุรักษ์ไว้ช่วยกันนะครับผม
อ๋อผมลืมบอกไปว่าภายในศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยเนี่ยก็จะมีบ้านพักไว้ให้บริการด้วยนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาก็สามารถสอบถามข้อมูลได้ว่าค่าบริการอะไรเป็นยังไงแล้วมีกี่ห้องมีกี่หลังพักได้กี่คนก็ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรของศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยไว้ด้วยซึ่งบ้านพักก็จะแยกกันอยู่เป็นหลังๆนะครับตามเนินเขาโอ้บรรยากาศเหมาะมากสำหรับการพักผ่อน ผมขอตั้งกล้องยาวๆถ่ายให้ดูท้องฟ้าแบบเมฆกำลังพลิ้วไหวกันก่อนเลยดีกว่า ครับผมเรื่องช้างๆยังไม่หมดเท่านี้นะครับถ้าช้างไม่สบายช้างป่วยขึ้นมาล่ะจะไปรักษาที่ไหนมีโรงพยาบาลยักษ์ใหญ่ที่จะไว้คอยดูแลเจ้าช้างตัวใหญ่นี้บ้างหรือเปล่าเอาละครับคลิปหน้ามีคำตอบครับผมฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ได้เลยครับคลิปหน้ามาเมื่อไหร่จะแจ้งเตือนทันทีครับไม่พลาดแน่นอนครับผมคลิปหน้าเรียกได้ว่าสนุกแน่นอนครับ ในรายการอยากไปเที่ยวโว้ย